สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับพี่ๆ ก็ แนวทางนะครับพี่ๆช่วงนี้ก็ใน YouTube เนี่ยเดินไม่ค่อยดีนะครับพี่ๆเนาะหลายๆแนวทางนะครับเนาะแนวทางหนึ่งมานะครับอีกแนวทางหนึ่งไม่มานะครับเนาะอย่าง อย่างสามลาวสามัคคีเนี่ยหลุดสองวันแล้วนะครับพี่ๆ หลุดสองวันติดแล้วนะครับเนาะทั้งทั้งสามรอบเลยลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับพี่ๆน้องแอดก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวเลขเขาจะมาตัวไหนนะครับพี่ๆแต่ว่า หลุดหลุดสองวันติดนี่ก็นะครับพี่ๆบางทีแล้วก็เหนื่อยใจนะครับทั้งคนให้แล้วก็คนที่เสี่ยงโชคนะครับพี่ๆเนาะ น้องแอดก็ เขาเรียกว่าก่อนเข้ารับชมน้องแอดก็ให้คำเตือนตลอดนะครับพี่ๆว่าแนวทางตัวเลขเนาะนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับชื่นชอบนะครับแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะยังไงก็ชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวต้องรอแนวทางหุ้นกลับมานะครับเนาะต้องรอแนวทางหุ้นกลับมาเสาร์อาทิตย์นี้ส่วนมากจะเป็นในรอบ VIP นะครับพี่ๆสำหรับนะครับแนวทางของเราเมื่อวานนะครับเช้าเนี่ย ผมให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับพี่ๆผลที่ออกหกหกสามกับ หกศูนย์เนาะนะครับพี่ๆก็ ของเรานั้นให้เจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์ก็มีอยู่เนาะแต่เข้ามาหกศูนย์ เช้าหลุดไปนะครับ บ่ายให้เก้ากับสามนะครับผลที่ออกศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดสองนะครับอันนี้ก็หลุดไปเหมือนกันนะครับพี่ๆในรอบเช้านี่เน้นให้อยู่เนาะเจ็ดสองศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับก็มาแต่เข้ามาออกบ่ายหมดเลย ก็ประมาณนี้นะครับแนวทางเมื่อวานนี้เนาะหลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับรอบ VIP ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์วัน วันนี้น่าจะเป็นวันเข้าพรรษานะครับพี่ๆวันนี้วันเข้าพรรษานะครับ อืมผมลืมขีดตัวนี้นะครับเดี๋ยวนะครับขอขีดสี เส้นสีแดงก่อน วันนี้วันเข้าพรรษาเนาะก็ขอให้แนวทางที่เราให้ไปนะครับเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆ เช้านะครับผมให้ไปที่เลขแปด กับเลขสองนะครับ รูดที่แปดนะครับนี่คืออีกเช้าเนาะ แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก สองศูนย์ สองสาม สองหก สามตัวให้ไปที่สอง แปดศูนย์ นะครับ นะครับในรอบเช้า ส่วนในรอบบ่ายนะครับผมในรอบบ่ายก็ให้ศูนย์กับหกนะครับรูดไปที่เลข หก หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด นะครับ สามตัวให้ไปที่ ศูนย์หกสองนะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับผมอาจจะเป็นสมาชิกใหม่หรือเพื่อนเก่าที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็ สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้เลยนะครับผมในกลุ่ม ของเราก็หลากหลายแนวทางนะครับที่ผมไม่ได้ลงในช่องทาง YouTube นะครับผมเนาะก็แนวทางก็มีสองแอดเนาะนะครับมีเข้าแล้วก็ไม่หลุดนะครับท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองเข้าไปรับชมดูก่อนได้นะครับเข้าไปแล้วไม่ชอบก็ออกมาได้นะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มฟรีนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ